ในช่วงนี้ถ้าหากว่าคุณโมไนจะต้องซื้อบ้านและคอนโดจะเลือกซื้อยังไง จะดูอะไรเป็นตัวอย่าง
ราคากับทำเลฮะสำคัญที่สุด
ราคากับทำเลก็เป็นอีกหนึ่ง ตัวเลือกในการตัดสินใจนะคะแต่ว่าก็บอกว่ามันมีอีกหลายปัจจัยนะคะซึ่งจะเป็นการกำหนดเทรนด์ของการซื้อบ้านของคนเมืองนะคะ
อืม ครับ
รายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปหาคำตอบกันในช่วงสกู๊ปพิเศษนะคะของคุณวิทินันท์นาหิมค่ะ
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวนี้นะครับใครๆก็ต้องการที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว แน่นอนนะครับว่าทิศทางของตลาดบ้านในเฉพาะสังคมเมืองเนี่ยฮะมีการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะตลาดอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งเป็นประเภทอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดนะครับซึ่งวันนี้ฮะทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมได้มีโอกาสมาพบเจอกับผู้บริหารของบริษัทเกษร Property จำกัดนะครับ นั่นก็คือคุณฟ้าฟื้นเต็มบุญเกียรตินะครับ ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเกษร Property จำกัด วันนี้สวัสดีครับท่าน เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้ดูแล้วแนวโน้มของตลาดนะฮะเทรนด์ใหม่ๆ จะเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับคือตอนนี้ที่ เราเห็นนะฮะก็คือว่า จากบ้านเดี่ยวเนี่ยเริ่มย้ายมาเป็นคอนโดเนี่ยมากขึ้นนะครับ ถ้าหลายๆปีก่อนเนี่ย70%อาจจะเป็นบ้านเดี่ยวณปัจจุบันเนี่ย เพื่อตอบสนองชีวิตคนรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะก็ตอนนี้เนี่ย60-70% ก็ 60% อย่างน้อยๆเนี่ยเป็นในรูปของคอนโดส่วนที่เหลือกลายเป็นบ้านเดี่ยว
พูดถึงว่าราคาของตลาดบ้านทั้งหมดฮะดูแล้วเนี่ยคอนโดเนี่ยเหมาะสมกับสภาพในปัจจุบันนี้ไหมครับ
ก็เหมาะสมมากนะครับเพราะว่าหนึ่งในเรื่องของตัว mass transit ที่ได้ขยายออกไปนะครับแล้วก็สองคนทำงานในรุ่นใหม่เนี่ยนะครับก็ ราคาที่เขาจะสามารถที่จะผ่อนแล้วก็ เอามาได้เนี่ยก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวเงินเดือนของเขานะครับ
อย่างนี้ราคาเนี่ยจะขยับขึ้นไปสักเท่าไหร่ได้ครับปีละฮะ
คือส่วนใหญ่เนี่ยที่เราดู ของบ้านเราเนี่ยจะไม่เหมือนอย่างสิงคโปร์หรือฮ่องกงที่จะแบบขึ้นแบบสูงมากแล้วก็ลงก็ลงมากนะฮะของบ้านเราก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ผมคิดว่าก็อย่างน้อยๆต้องมี 5% 7% เพราะว่านั้นเนี่ยเป็นค่าก่อสร้างที่ได้เพิ่มขึ้นนะฮะส่วน จะขึ้นมากขึ้นน้อยเนี่ยผมก็ขึ้นอยู่ว่ามันอยู่กับ supply demand ของแต่ละ location ด้วยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยในเรื่องของอย่างตลาดคอนโดเนี่ยก็จริงๆแล้วก็ตอนนี้ location 2 อันที่ต่างกันเลยเนี่ยก็คือ 1 ก็คือในเรื่องของตัว downtown นะครับซึ่งเป็นอยู่ในใจกลางของทางกรุงเทพ กับคอนโดรอบนอกนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยราคาก็จะต่างกันไปครับ
อันนี้ในส่วนของไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่นหรือว่าผู้บริโภคที่ต้องการ จะซื้อบ้านเนี่ยฮะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเลือกซื้อประเภทไหนบ้าง
คือที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็ว่าหนึ่งก็ควรจะต้องอยู่ใกล้ทางด้านmass transit นะครับเป็นหลัก นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ควรจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายๆอย่างเช่นซูเปอร์มาร์เก็ตช่วงร้านอาหารนะฮะโรงหนังอะไรต่างๆพวกนี้ที่จะให้ความสะดวกกับเขานะครับ
ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คืองบประมาณฮะคนที่จะเตรียมตัวจะมีเนี่ยจะต้องเตรียมงบสักเบื้องต้นนะสักต่ำๆอย่างเท่าไหร่ฮะ
คือที่ผมดูตอนนี้เนี่ย คอนโดที่ราคา อยู่ในประมาณ1ล้านถึง3ล้านเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะตอบสนองทางด้านกลุ่มคนที่มีเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้ก็เป็นในกลุ่มนี้ไปนะฮะแต่กลุ่มที่ทางเกสร Property เนี่ยที่เราจับเนี่ยจะเป็นเราเรียกว่าเป็นกลุ่ม Succeeder ซึ่งอาจจะทำงานมาสัก5ปีแล้วก็เริ่มประสบความสำเร็จกับทางด้านของชีวิตการทำงานนะฮะคนพวกนี้เนี่ยก็จะพยายามที่จะ มีต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไปอีกนะครับใกล้กับ ต้องการความสะดวกทุกอย่างอะไรสารพัดพวกอย่างนี้เนี่ยนะฮะอันนี้ก็ต้อง เงินเดือนก็ต้องเพิ่มขึ้นมามากขึ้นนะครับ ครับกลุ่มนั้นก็อาจจะสัก 70,000 ขึ้นไปต่างๆพวกนี้ครับ
อย่างนี้พื้นที่ที่เคยถูกน้ำท่วมไปเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยฮะดูแล้วจะมีโอกาสที่จะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งไหมครับ
ที่เราดูนะฮะอันนี้เป็นพวกบ้านเดี่ยวเนี่ยตอนนี้เนี่ยรู้สึกในไตรมาส 2เนี่ยก็ค่อยๆกลับตัวมาแล้วนะครับก็ไปได้ดีครับครับ
อันนี้ว่าแผนในการพัฒนาโครงการต่างๆของบริษัทเกษร Property เนี่ยฮะไปในอนาคตเนี่ยครับเรามีแผนที่จะดำเนินธุรกิจอะไรบ้างฮะ
ก็เราก็คงยังจะมุ่งที่ทำทางด้าน คอนโดนะครับทางด้าน living property เนี่ยยังทำในเรื่องนี้เนี่ยอยู่แต่ว่าเราไม่ได้จำเป็นต้องทำปีละหลายๆโครงการเราอยากที่จะ ทำ ไม่เยอะแต่ว่าตอบสนองความต้องการของลูกค้าเราจริงๆแล้วก็เราให้ความสำคัญกับเรื่องคุณภาพฉะนั้นแต่ละโครงการเนี่ยเราจะแบบทำให้พิถีพิถันนะครับ
อย่างปีนี้ครับตั้งเป้าไว้ไหมครับว่าในช่วงไตรมาสสุดท้ายนะครับของปีจะมีอัตราแนวโน้มในการเติบโตของธุรกิจบ้านคอนโดสักมากเท่าไหร่ได้ครับ
คือผมคิดว่าก็ยัง เจริญเติบโตไปได้นะครับ ของบ้านเดี่ยวเนี่ยเราไม่ได้ทำนะฮะแต่ว่าของคอนโดที่ดูเนี่ยผมว่าก็คง มีการเจริญเติบโตประมาณสัก 10% นะครับแต่ว่า ใน 10% เนี่ย10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ทางด้านใน downtown เนี่ยจะน้อยกว่าทางด้านรอบนอก เพราะว่าเรื่องของราคาที่ดินแล้วก็ค่าก่อสร้างที่แพงขึ้นนะครับ
นี่แหละช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครจะไปขอสินเชื่ออะไรที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ท่านก็ดูโปรโมชั่นแพ็กเกจดีๆเพราะว่าอย่างออมสินก็เตรียมจะปรับดอกเบี้ยเหมือนกัน1 ตุลาคมที่จะถึงนี้รวมไปถึงอีกหลายแบงก์ก็ต้องเตรียมขยับเรื่องของรายได้จากสินเชื่ออสังหาเพื่อเอามาชดเชยกับต้นทุนที่สูงขึ้นจากการไปขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากนะฮะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าแนวโน้มดอกเบี้ยในอนาคตจะลดลงหรือเปล่านะ เพราะว่าได้รับแรงกดดันมาหลายทางพอสมควรนะคะมาส่งท้าย Marketing กวนกันหน่อย iPhone 5 เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วคุณโมนาย
ครับ จะบอกนะว่า2คนจะเอามาโชว์เนี่ย
ยังไม่มี ถ้ามีก็อาจจะเป็นกระดาษแปะ <laughs> เป็นเคสก่อนนะคะแต่
ซีล็อกมาใช่ไหม
ใช่ แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมาคุยกันเรื่องของ iPhone 5 ว่า iPhone 5 ที่ออกมาคราวนี้เนี่ยทำให้คุณผู้ชมผิดหวังหรือเปล่านะคะ
ครับ
คุณโมนายผิดหวังไหม
ของผมยังไงก็ได้อะ
ยังไงก็ได้ใช่ไหมคะ
ขอให้มีอันรุ่นใหม่เหอะมันต้องดีขึ้นอยู่แล้ว
รุ่นใหม่เปลี่ยนแน่นอนนะคะเดี๋ยวไปติดตามกันในช่วงของ
ครับ
Marketing กวนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว้าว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 
นี่เหมือนสัตว์ประหลาดตัว
ไม่ใช่
เหมือนค้างคาว
วันก่อนนะผมไปซื้อไปดูไอโชว์รูมไอโตโยต้าเนี่ยนะครับแล้วรถมันเป็น16 วาล์วใช่ไหม
16 วาล์ว
และไอ้พริตตี้หน้าร้านมันก็บอกว่ามันเข้าไปถึงเดินครับบอกว้าวว้าวว้าว16ผมบอกว้าวอะไรบอก16เห็นมันนับแล้วยัง16เป็น16 วาล์ว
เขาตอแหล จริงๆ 16 วาล์ว
นี่คือ marketing แบบ experience
16 วาล์วก็ไม่ใช่
ฮะ
สิ่งนวัตกรรม innovation ใหม่
ไม่ มันไม่ใช่สิ่งใหม่แต่เขาทำให้แตกต่างโดยการที่เอาพริตตี้มาร้องว้าวว้าวว้าวหน้ารถ16 ครั้งไง
สิ่งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่
นี่น่าจะถูกใจคุณเปียงนะ
กสิกรคอนโดไอติมพวกนี้ล้วนว้าว marketing หมดแต่ว่า marketing ที่อาจารย์ปีเตอร์กันเตรียมมาให้คุณผู้ชมเนี่ยคืออะไรนะ
คือ iPhone 5 ว้าวว้าวตรงที่ว่า
iPhone ก็มีว้าวเหรอ
iPhone เนี่ยนะครับมีวิธีลูกล่อลูกชนใหม่แล้วนะในการสกัดจุดคู่แข่งขันคือ Samsung นะครับโดยการปล่อยข่าวลือออกมาเป็นระยะยาวเลยว่า iPhone 5 กำลังจะออกแล้วเพื่อหยุดยั้งไอการขายของ Galaxy 3
อันนี้ที่เคยเป็นข่าวมามันใช่ conspiracy theory ป่ะ
ใช่ นะครับ
ไหนเล่าให้คุณผู้ฟังฟังซิว่าเป็นมันยังไง
คือเขาปล่อยข่าวหลุดว่า iPhone เนี่ยนะหน้าตาของตัวมันจะเป็นยังไงปล่อยข่าวหลุดออกมาแบบตอนแรกเป็นข้อมูลเฉยๆทำให้คนเบรกการซื้อ นะครับคนเบรกการซื้อเลยแล้วก็รอ iPhone 5 นะครับทีนี้ประเด็นถ้าออกมาแล้วไม่ได้เรื่องเนี่ย คนจะผิดหวังใช่ไหม
แล้วมันได้เรื่องหรือมันไม่ได้เรื่อง
มันได้เรื่องเพราะว่าการปล่อยเนี่ยเขาปล่อยประมาณ 80% ของข่าวเท่านั้นเองเขาโฮตัวนั้นเพราะว่าการผลิตของ iPhone 5 ทั้งหมดคือผลิตเฉพาะฮาร์ดแวร์ที่เกิดขึ้นที่เซินเจิ้น
ทำไมอาจารย์ไม่คิดว่าพนักงานที่ผลิตตัว Apple ชาวจีนนะครับถูก เหมือนถูกสั่งว่าให้ออกมาพูดเรื่องนี้
ก็ประมาณนั้นแหละนั่นคือวางแผนซ้อนคือไม่ได้บังคับหรือตามตรวจปั๊บมันก็โดยธรรมชาติเพราะว่าเคยเกิดออกการกฎบังคับเนี่ยนะเกิดปั๊บก็มันก็ต้องมีการเอาผิดพนักงานใช่ไหมครับ
แล้วพอมีการเอาผิดพนักงานปุ๊บก็เลยกลายเป็นเหมือน
เรื่องเป็นเรื่องวุ่นวาย
สคริปต์อะไรบางอย่าง
ใช่ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ทำเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องใหญ่โตนะเพียงแต่บอกว่าเฮ้ยอย่าไปบอกนะแค่นี้พอนะอย่าไปบอกแค่คำว่าอย่าไปบอกแค่นี้มันก็เหลือเฟือแล้วที่จะทำให้เกิด wow marketing
มาเล่นกับสันดานดิบของมนุษย์เนอะทีนี้พอ 14 September เนี่ยนะครับ 4 กันยายนเนี่ย
12
12อ่ะพอออกมาถึงปุ๊บเนี่ย หน้าตาเหมือนมันเหมือนที่บอกว่า
เหมือนเพียงแต่ว่าข้อแตกต่างคือไอ้ตรงที่คนที่เซินเจิ้นไม่สามารถบอกได้ว่าแอปพลิเคชันเป็นอะไรบ้างเป็นเพียงแต่การคาดเดา นะครับเขาต้องส่ง iPhone ทั้งหมดกลับไปที่อเมริกาแล้วตัวอเมริกาจะเป็นคนโหลดไอ้ซอฟต์แวร์ทั้งหมดลงไปเองอันนี้เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากเพราะว่า fact ก็คือว่าในโลกของปัจจุบันเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องผลิตอะไรทุกอย่าง นะครับในการที่เราจะต้องจ้างคนอื่นผลิตแล้ว OEM ออกไปนะฮะเราก็ subcontract ให้โรงงานโน้นโรงงานนี้เป็นคนผลิตใช่ไหมครับแต่เราต้องระวังว่าเราเป็นตัวแม่ของมันใช่ไหมครับอย่าปล่อยซะมันทุกอย่างและเก็บบางอย่างไว้เป็นตัวสำคัญไว้ให้เราเป็นคนจัดการเอง
พูดง่ายคือ subcontract ต่างๆเนี่ยต้องทำงานกับตัวแม่อย่างมีระเบียบวินัยด้วย
ถูกต้อง ยกตัวอย่างนะครับพวกเครื่องดื่มต่างๆไม่ว่าชูกำลังหรือไม่ชูกำลังหัวน้ำดำหรือไม่ดำเนี่ยนะ
ปลุกความเป็นชายไม่ปลุกความเป็นชาย
ไอ้พวกนี้เขาเก็บคำว่าหัวเชื้อไว้ตลอดเขาปล่อยให้โรงงานอื่นๆเนี่ยผลิตอะไรก็ได้แต่ตัวหัวเชื้อเนี่ยเขาจะเก็บไว้
แต่
นะฮะเหมือนกับความเป็นพ่อพันธุ์ของคุณเนี่ยคุณก็ไม่ปล่อยใช่ไหม
หัวเชื้อ หัวเชื้อเราสองคนยัง
คุณอาจจะให้คนอื่นเขาก๊อปปี้ยังไงบ้างแต่เชื้อคุณจะปล่อยไหม
เชื้ออาจารย์ปล่อยยัง
ปล่อยไม่ได้เดี๋ยวมีคนเหมือนผมแต่ของคุณอย่าปล่อยนะเดือดร้อนกับผมปล่อยอีกพอแล้ว